การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งชื่อว่า หนูดาว หนูดาวเกิดมาในคืนฟ้าสว่างดาวเต็มท้องฟ้า แต่วันรุ่งขึ้นเธอกลับถูกวางทิ้งไว้หน้าบ้านเด็กกำพร้าเพียงลำพัง ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีแม้กระทั่งชื่อ แม่ชีที่บ้านเด็กกำพร้าเห็นดาวเต็มฟ้าในคืนนั้น จึงตั้งชื่อให้เธอว่า หนูดาว หนูดาวเติบโตมาอย่างเงียบๆ ในขณะที่เด็กคนอื่นมีพ่อแม่มาเยี่ยมมาอุ้มกลับบ้าน เธอกลับนั่งมองออกนอกหน้าต่าง ถามฟ้าว่าแม่พ่ออยู่ที่ไหนคะ คืนแล้วคืนเล่า หนูดาวเอื้อมมือไปหาดาวบนฟ้า เธอเชื่อว่าที่ไหนสักแห่ง พ่อแม่อาจจะมองดาวดวงเดียวกันกับเธอ และคิดถึงเธอเหมือนกัน วันหนึ่งโรงเรียนจัดประกวดเขียนเรียงความหัวข้อ บ้านในฝันของฉัน หนูดาวเขียนว่า บ้านของฉันอาจไม่มีพ่อแม่ แต่มีคุณยายแม่ชีที่ใจดี มีเพื่อนๆที่คอยแบ่งขนม และมีดวงดาวที่ฟังฉันทุกคืน บางครั้งบ้านไม่จำเป็นต้องมีหลังคาใหญ่ๆ แต่ต้องมีหัวใจที่อบอุ่น เรื่องของเธอชนะใจกรรมการ และได้รับอวอร์ดเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ในนั้นมีคำเขียนว่า แม้หนูจะเริ่มต้นด้วยการถูกทิ้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าหนูจะไม่มีคุณค่า เพราะทุกคนเกิดมามีแสงในตัวเอง เหมือนดวงดาว คืนนั้นหนูดาวยิ้ม เพราะเธอรู้แล้วว่า แม้เธอจะไม่มีพ่อแม่แท้ๆ แต่โลกก็ยังมีคนที่รักเธอ และเธอไม่เคยอยู่คนเดียวเลยจริงๆ